คุณค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เข้าไป
ขอบคุณค่ะแอดนวลขอบคุณที่ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ นอนพักบ้างเด้อค่ะวันพักผ่อนเนาะ
เอาตัวนี้ใส่มุม
ขอบคุณ9ท่านนะคะ191ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่นะ แม่ปลายมันนี่บ่
FC ก็มาเยอะค่ะวันนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงยังครับ
ว่ามันเป็นไหน
นี่ไปตกดู
ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ มาคอยให้กำลังใจแม่บุญถิ่นทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อะไรคือ
คือน้ำมันนี่ คือน้ำบ่
คนละแถวเลย
เองหมดแล้วกับ
เออสามตัวเนาะ
ขอบคุณ9ท่านจ้า
เอาทางนั้นลงอีกเอาตรงนี้ขึ้น เนี่ยครับ ต้องเอาปีกตัวที่ลุงตัดมาใส่ปลายนู้นอีก
เฮ้ยบ่แม่น
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเออดึงเข้ามาเฮ้ยถ้าเจ้าดึงพวกถ้าเจ้าดึงมาไม่ตกไม่ตกเดี๋ยวจะบอกให้พี่ดึงไป ดันขึ้นมาผม ดันขึ้นมา
เอาออกนี่
เดี๋ยว มันเอียง โค้ง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเติมไลค์นะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้า
เอาเลยมาผมก็ขยับมาแม่ ขยับไปยาวนะเจ้าอย่าเพิ่งดันนี่ขยับพง
นี่ลุงก็ขึ้นไปแล้วนะคะ
ถ้าหัวตอนนี้มันจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ท้ายมันจะตก ไปเล็งข้างล่าง เดี๋ยวลุงต้องพลิกหัวท้ายแล้วก็เอาลงถึงเลยแน่นอน จริงๆผมต้องเชื่อมเหล็ก
ขอบคุณ7ท่านนะคะ ตอนนี้195แล้วค่ะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ FC นะคะ ที่เข้ามาคอยเติมไลค์เนาะ
แตกหัวแตกท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
เราจะโค้งมันเอียงไหมไม่พยายามจะจับไอ้เป็นที่มันตรง
ต้องดันตัวนี้ไปแล้วดึงตัวนั้นก่อน
เออ
พอตัวนี้ดันไปซะก่อนสังกะสีน่ะ
ไม่ผมดึงออกเลย
พี่ ลองดึงอีก
หลายบอก
ผมคงดึงอีก
ดึงมาซะก่อนดึงมาก่อน
มันต้องหาที่ออกตาม50 เซน
บอก
จะเบิ่งหัวจะเอาดึงมาอีก
ต้องเด้งหัวมันอยู่
นี่บอก
ยับสังกะสียับสังกะสี
เจ้าเอาไม่อีก
นี่พอดีหัวมันสิเข้าเล็กพอดีนะ
เอาเดี๋ยวถ้าเอาพวก
เล็ก
เจ้าตีนขึ้นมาก่อนไปยังพง
เดี๋ยว
มาพี่ชัยมาอยู่ฝั่งนี้ พี่มายิงฝั่งนี้
อยู่แล้ว
พี่มายิงฝั่งนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเก้าท่านนะคะ
<laughs> จับหัวมัน
จันยาอิทธิชัยโยนะคะ วันนี้แม่บุญถินเจอสวยังคะ เจอตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอค่ะ ค่ะ ถามลุงฟื้นบอกว่าไปเก็บเงิน มาค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจันยา ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ต้องการสั่งซื้อมะขามหวานนะคะ <laughs> สดจากต้นนะคะ ไม่มีรา รับประกันความหวาน ได้ที่เบอร์ 0936127567 แม่บุญถินกกนะคะ ขอบคุณค่ะแอดนวล ขอบคุณเช่นกันจ้า คุณจันยาอิทธิชัยโยนะคะ เกือบเกือบ 200 แล้วค่ะ จ้า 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 ขอบคุณค่ะ คุณจันยา ขอบคุณนะคะ สวหายค่ะวันนี้ ไม่ได้เปิดร้านเลยค่ะ
โครงสร้างอย่างนี้เราต้อง
ค่ะ ถามลุงแล้วบอกว่าไปเก็บเงินเนาะ ไปเก็บเงินที่
ออกมารับตัวนี้
ใช่ ต้องขยับแปออกไป
ค่ะ คงจะมี
ของช่างพงอ่ะ ดึงแปออกไปให้หมด
เกือบเกือบแล้วค่ะ คุณจันยา ขอบคุณเช่นกันนะคะ กินข้าวหรือยังคะคุณจันยา บ่ายแล้วเด้อค่ะ
แม่นถูกต้องครับ
เขาเอาไปตามเพิ่ม
มาดูช่างนะคะ ดูช่างเขาทำงานเนาะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้
ไม่ใช่ว่าขาด
สวัสดีค่ะ มาดามไหลเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ถ้าเกิดเราไม่หยับแปมาน่ะ เหล็กแปตรงนู้นจะไม่
ขาดเนาะ
ตอนนี้กำ